สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูน้ำชาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง หิน ดิน ทราย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ หิน ดิน ทราย สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง สังเกตลักษณะ ดิน หิน ทราย สอง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย สาม สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย สี่ ประโยชน์ของดิน หิน ทราย ห้า เครื่องใช้ที่ทำจากดิน หิน ทราย สังเกตลักษณะดิน หิน ทราย ลักษณะของดิน คือ ดินที่มีเนื้อค่อนข้างละเอียด นุ่มมือ ยืดหยุ่นพอควร ระบายน้ำได้ดีปานกลาง มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินพอเหมาะ การถ่ายเทของอากาศและการระบายดีมาก ไม่มากไม่น้อยเกินไป มีแร่ธาตุอาหารพืชมากกว่าดินทราย เหมาะสำหรับการเพาะปลูก ดินร่วนที่แท้จริงมักไม่ค่อยพบในธรรมชาติ ลักษณะของหิน หิน หมายถึง มวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ธาตุชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ลักษณะของทราย ทรายเป็นดินที่เกาะตัวกันไม่แน่น ระบายน้ำและอากาศได้ดีมาก อุ้มน้ำได้น้อย พังทลายง่าย มีการระบายน้ำและการเทอากาศได้ดีมาก มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการจับยึดแร่ธาตุอาหารมีน้อย พืชที่ขึ้นอยู่บริเวณดินทรายจึงมักขาดน้ำและแร่ธาตุอาหารได้ง่าย สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน หิน ทราย สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน หิน ทราย ดินเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์นานาชนิด เช่น มด ปลวก แมลงต่างๆ เช่น กิ้งกือ ตะขาบ ไส้เดือน ตุ่น และงู สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย คือแร่ธาตุ อากาศ น้ำ ซากพืช ซากสัตว์ต่างๆ ประโยชน์ของดิน หิน ทราย ประโยชน์ของดิน หิน ทราย ประโยชน์ต่อการเกษตรกรรม ดินเป็นต้นกำเนิดของการเกษตรกรรม เป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ การเลี้ยงสัตว์ ดินเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ ทั้งพวกพืชและหญ้าที่ขึ้นอยู่ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย แผ่นดินเป็นที่ตั้งของบ้านเมือง บ้านเรือนต่างๆ เป็นแหล่งกักเก็บ เป็นแหล่งเก็บกักน้ำ เนื้อดินจะมีส่วนประกอบสำคัญต่างๆ คือ ส่วนที่เป็นของแข็งได้แก่ กรวด ทราย ตะกอน และส่วนที่เป็นของเหลว เครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทราย เครื่องใช้ที่ทำจากดินได้แก่ บ้านดิน เครื่องปั้นดินเผา เครื่องใช้ที่ทำจากดินเผาต่างๆ เครื่องใช้ที่ทำจากหิน ได้แก่ เครื่องประดับ ครกหิน โต๊ะเก้าอี้ที่ทำจากหิน เครื่องใช้ที่ทำจากทราย ได้แก่ แก้ว ขวดแก้วใช้ทรายเป็นส่วนผสมในการผลิต บ้านปูน ที่ใช้ทรายเป็นส่วนผสมในการก่อสร้าง จบบทเรียนแล้วนะคะเด็กๆเข้าสู่คำถามท้ายบทเรียนนะคะสัตว์ชนิดใดเอ่ยที่อาศัยอยู่ใต้ดิน ข้อหนึ่ง งู ข้อสอง นกเงือก เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดไหนนะที่อาศัย อยู่ใต้ดิน เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ งูเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดิน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ให้เด็กๆสำรวจดินบริเวณบ้านของตนเอง พร้อมวาดภาพประกอบและแสดงความคิดเห็น ลักษณะของดินเป็นยังไงนะ สีของดิน กลิ่นของดิน เด็กๆพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่อยู่ในดิน และเด็กๆพบสิ่งไม่มีชีวิตชนิดใดบ้างที่อาศัยอยู่ในดินค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ